สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกันแล้วกันครับ สวัสดีเอื้อยอ้ายชายหญิงครับ <coughs> นี่อยู่ ฝนตกครับ อยู่บ้านฝนตก คืนก็ไต่เขียดไต่กบก็พอได้กินอยู่ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ผมย่างเก็บอีปูเด้อตอนนี้ ฝนยังตกอยู่เลยตอนนี้ โอ้ กะปูตัวใหญ่แท้วะ นี่วะ เฮ้ย ไต่เร็วขนาด ปู ตัวนี้ไข่ปะ นี่ มัน ผมเอาหินใส่นี่ให้ลูกมันจับครับ มันมีลูก ใส่ไปปล่อย ขึ้นไปได้บักหลาย ใส่หลายไปหน้าบ่ <laughs> ย่างเก็บอีปู โอ้ บักหอยหลายโพด บักหอยนั่น มันโต้งเอาอีหยังอีหน่าน้อย โต้งเอาอีหยัง จักสิมีปลาล่ะ ยังบ่ขึ้นอยู่ <laughs> ปลายังบ่ขึ้นอยู่ ปลากำลังสิขึ้น โต้งไปก็บ่ได้อีหยังแล้ว มันอยู่หน้าบ้าน โอ้ย เล่นยังสิบ่สำบาย มื้อแลงนี่ครับ นักล่าออกหลาย มื้อแลงนี่ ไต่บ่ได้ไต่ไกลเลยครับ ไต่นี่ล่ะ นำหน้าเฮือน นำมัน โอ้ เฮือนผมมันติดท่งนานะ เขียดน้อยออกละ เขียดน้อย แอบไต่นำมื้อนี่ล่ะ ไปไกลบ่ได้ เขาเจ้าหว่านข้าวบ่ล่ะ ไต่โค้งขึ้นมานี่ โค้งมาหั้น มา ได้อยู่ครับ โล 2 โลล่ะ กบกับ เมื่อวานอ้ายเพิ่นได้กบ กบมันโคมนะ ได้ 10 โล นี่ตัวใหญ่ๆ เอาไปปล่อยครับ อีปูมันไข่ มันมาไข่ มันมีลูกแล้ว รถมันแล่นหลายก็เหยียบ เอาไปปล่อยไว้หนองสระ นี่จังซี่กับปลาขึ้นเลยครับ ได้ปลายังล่ะ โอ้ <laughs> รอติดตามกันแล้วกันครับ <laughs> อันน้อยมันได้อีปู เอาเสื้อไว้ แม่เอาเสื้อกูตั้งนาน เออ เสื้อไว้ เสื้อไว้ ฝนยังตกแบบบรรยากาศ โอ้ โคตรดี คิดฮอดสมัยแต่เป็นเด็กน้อย จั่งซี้แหละครับ สมัยเป็นเด็กน้อยก็ได้ แต่ก่อนเส้นนี้มันจะเป็นทางแดงนะ โอ้ ปลานี่บืน นี่ปลายังบ่ขึ้น ฝนมาหล้าปีนี้ เอาไปให้ไอ้โหน่งอยู่เหินเด้อ กุอยู่เหินแล้ว อันนั้นแอร์ไส้แว่นไปแล้วบ่ไส้นี่ อันนั้นแอร์ แอร์แว่นไส้ไปแล้วบ่
ไม่จะยับลงมาเซอร์วางนี่ ไม่ได้ไหม
ขนาดเอาไม้เต็ง เอาไม้เต็งไว้ยัง ไม้ยังไหล <laughs> เบิ่งอันนี้
ไหลมาปีแล้วจะเอฟปี
ไม้ยังไหลอด ไม้หนักอีหยังโน่นนี่ เว้าไปทั่ว
ลอยมาปีแล้วไม้เจ้านั้น ไม้ใหญ่ๆ ละลอยลงมาอยู่ต่อปีแล
ไม้หนักอีหยังโน่นนี่
ยับมาพี้ ค่อยว่าพี้ ยับลงมาใส่ไต่พี้
โอ้
ก็มูไม่ปลูกกันเหรอ นี่ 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 เรามาเจอบังเกอร์นี่นะ
หมูตรง
โอ้ย ตรงเอาซะตรง
มาตรงเอาหยัง มันบ่มีหยังเลยนั่นน่ะ
เพราะว่าปลาปูตัวนั้นเห็นบ่ ตัวนั้นเต็งมาอยู่น่ะ
โอ้ย ไม้ซุมนี้เบิ่งเนี่ยนี่
ยามัน
ไปเบิ่งดูแม่นถืกแล้วบ่
ถืกดอก สิถืกไงได้เอื้อยเพิ่นกวนอยู่นี่
<laughs> ขึ้นคือเก่าละ ว่าแต่น้ำมันฮอดมันขึ้นเบิดละปลา คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมก็แล้วกัน เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปต่อไปครับ ว่าสิเป็นจั่งใด หมานบ่